สวัสดีครับ ผมเผ่า Call of CoonCoon วันนี้เราจะมารีวิวบอร์ดเกมที่มาจากเกมคอนโซล แล้วก็เกมใน Steam ชื่อดังและซีรีส์ชื่อดังระดับโลกด้วย นั่นก็คือเกม อืม หนักอีกแล้ว The Witcher Old World ภาคบอร์ดเกม อันนี้เป็นรุ่น prototype นะครับ เราจะมารีวิวเจ้าตัว prototype ด้วยกัน หลังจากที่ผมเล่นกันไป หนึ่ง รอบ สาม คน บอร์ดเกมแนว sandbox ที่เราจะได้สวมบทเป็นนักเรียนของ Witcher โรงเรียนต่างๆ ห้า โรงเรียน ที่เพิ่งจบมาใหม่ ได้แก่โรงเรียนหมาป่า เชี่ยวชาญเรื่องการฟันดาบ combo โรงเรียนกิฟฟินที่ใช้เวทเก่ง โรงเรียนหมีมีความสามารถในการใช้เวทเพิ่มเกราะ โรงเรียนงูมีความสามารถด้านแบบใช้พิษอะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโรงเรียนแมวครับ มีความสามารถด้านว่องไวอ่ะ ก็จะเน้นแบบเล่นเร็วๆ จั่วเร็วอะไรประมาณนี้ง่ายๆ จุดมุ่งหมายของเจ้าเกมนี้เลย เราจะแข่งกันเก็บชื่อเสียงกัน แม้ว่าจะเป็นการออกผจญภัยช่วยชาวบ้านทำภารกิจต่างๆ หรือจะเข้าไปเล่นโป๊กเกอร์กับชาวบ้านเล่นโป๊กเกอร์แข่งกับ Witcher คนอื่นก็ได้ ไปล่าสัตว์ประหลาดที่เกิดตามหัวมุมเมืองต่างๆ เราจะต้องแบบไปหาเบาะแสเหมือนกันว่าเจ้าพวกสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยมันไปอยู่ตรงไหน พอเราตามเบาะแสได้อะเราจะได้แบบว่าเราจะได้สิทธิพิเศษเล็กๆน้อยๆ เช่นได้เงินพิเศษแล้วก็ได้โจมตีสัตว์ประหลาดก่อน ต่อสู้กับ Witcher ด้วยครับ โดยที่การเก็บคะแนนหลักๆของเกมนี้ก็จะมาจากการเรียนรู้วิชาจากโรงเรียนต่างๆ เพื่อ up skill เราก็จะได้ trophy พิเศษ ถ้าใคร up ถึงเลเวลห้าก่อนนะ ได้ trophy พิเศษของสาขานั้นๆไปเลย เช่น combat การต่อสู้ ด้านเกราะพลังป้องกัน แล้วก็ด้านปรุงยา แล้วก็เทคนิค skill พิเศษของโรงเรียนนั้นเฉพาะอะไรแบบเนี้ยแบบตอนที่ผมเล่นผมเล่นโรงเรียนงูไปมันก็จะมี skill ประมาณแบบว่าตีเปิดกองต่อสู้แล้วเลือกทิ้งได้อ่ะมันก็จะประมาณนี้ ส่วนคะแนนต่างๆก็จะมาจากการต่อสู้กับ Witcher คนอื่น ถ้าเราชนะได้เราจะได้ trophy ของพวกเขามา แล้วมาเป็น skill เอามาให้เราเล่นอ่ะ skill แบบสมมติผมไปชนะโรงเรียนหมาป่ามาได้เงี้ย skill มันจะบอกว่าเมื่อผมเล่นการ์ด combo ครบสามใบผมจะทำ damage ได้เพิ่มอีกหนึ่งประมาณนี้โคตรมันเลย ส่วน trophy อันที่สามเนี่ยอันถัดไปเนี่ยเราจะมาจากการต่อสู้กับ monster ครับอ่ะก็คือถ้าเราจัดการมันได้ต่อหนึ่งตัวนะเราก็จะได้ไปหนึ่ง trophy เลย ถ้าเราอยากได้อีกเราก็ไปจัดการเพิ่มครับ โดยที่ monster เวลามันถูกกำจัดไปเนี่ยมันจะเริ่มจากเลเวลหนึ่งก่อนแล้วค่อย up เป็นตัวเลเวลสองแล้วก็เลเวลสามคือมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าทุกครั้งที่เราจัดการ monster ได้เนี่ยนอกจากเราจะได้ trophy แล้วอะเราจะได้ item พิเศษหรือ skill พิเศษจาก monster ตัวนั้นเอามาใช้งานด้วยถือว่าคุ้มค่าในการต่อสู้อยู่ส่วนการที่จะเอาให้ครบสี่คะแนนแล้วจบเกมเนี่ยก็คือคุณก็ต้องไปเลือกเอาว่าคุณจะไปสู้กับสัตว์ประหลาดต่อหรือว่าจะไปสู้กับ Witcher คนอื่นเพราะว่าถ้าเราชนะคนนี้ไปแล้วอ่ะเราจะไปสู้กับคนนี้ซ้ำไม่ได้เราจะต้องไปสู้กับคนอื่นต่อประมาณนี้เพื่อไล่เก็บ trophy ของแต่ละโรงเรียนอารมณ์เหมือนเก็บไปเก็บสร้อยคอเออสร้อยคอของโรงเรียน ก็เลยแบบว่าเออโอเคอยู่นะซึ่ง trick เล็กๆที่ผมเจอเนี่ยไม่ว่าจะแบบบางคนอ่ะเราจะไปสู้กับเขายังไงเพราะว่าแบบเขาฟาร์มมาแบบ deck เบ้อเร่อเลยของเพียบยาเพียบแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่พอแต่ละคนอ่ะเขาเริ่มผจญภัยกันไปเรื่อยๆอ่ะทุกครั้งที่เราขึ้น trophy อ่ะเราจะต้อง trash การ์ดออกจาก deck ของเราเพราะว่าตัว deck ของเราอ่ะมันจะเป็น deck building มีการเริ่มต้นอยู่สิบใบพอจบจบตาเราก็จะซื้อ deck เพิ่มคูณคูณไปเรื่อยๆแต่พอเรา trophy มันขึ้นเราต้อง trash การ์ดอ่ะมันก็จะ trash หนักขึ้นเรื่อยๆแบบ trash ทีละหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยครับพอจังหวะที่ผู้เล่นคนนั้นอ่ะ เขา trash การ์ดออกไปเยอะเลยเนี่ยมันก็ถึงจังหวะที่เราจะต้องเข้าไปโจมตีเพื่อแย่งชิง trophy มาจากเขาอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะรายละเอียดที่เจอในเกมนี้ก็จะเป็น phase แรกเนี่ยเริ่มมาเราจะทำการเดินกันครับเราจะจั่วการ์ดก่อนสามใบซึ่งใต้ใต้การ์ดเนี่ยมันจะมีรูปสัญลักษณ์พื้นที่ของในเกมอยู่เช่นรูปภูเขารูปป่าแล้วก็รูปทะเล อ่าคือเราอยากเดินไป ช่องไหนอ่ะเราก็ทิ้งการ์ดพื้นที่ตามนั้นเช่นผมจะขึ้นภูเขาผมก็ทิ้งการ์ดภูเขาผมก็จะไปได้ทิ้งการ์ดแม่น้ำก็ไปแม่น้ำคือแต่ละเมืองอ่ะมันจะเป็นแบบเป็น map ใหญ่ๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านต่อกันก็คือมันจะดูได้ง่ายๆเลยว่าตรงเนี้ยจะโผล่ไปอันไหนและถ้าเรามีสถานที่ไม่ตรงขึ้นมาจะทำยังไง เราก็ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบครับพร้อมกับจ่ายเงินหนึ่งบาทเพื่อเดินไปพื้นที่ตรงนั้นได้เลย หรือทิ้งการ์ดบนมือสองใบเลยเพื่อไปพื้นที่ตรงนั้นได้เลยอ่ะวิธีการเดินไปก็คือมีสามแบบนะไปฟรีๆตรงตามเงื่อนไขไปแบบจ่ายหนึ่งบาทแล้วก็ไปแบบจ่ายสองใบนี่ก็คือวิธีการเดินเบื้องต้นครับพอเราไปถึงสถานที่นั้นๆแล้วจะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นโรงเรียนหรือเป็นพวกเมืองอะไรพวกนี้มันจะมี action ให้ทำอยู่ตลอดเสมอครับเช่นถ้าคุณไม่มีตังเลยคุณเข้ามาคุณจะได้เงินฟรีเลยหนึ่งบาทอันนี้ action เบื้องต้นที่แบบว่าเข้ามาแล้วได้เลยที่เหลือจะเป็น action เกี่ยวกับว่า เข้ามาขอเบาะแสสัตว์ประหลาดได้ มีเล่นโป๊กเกอร์กับชาวบ้านได้ซึ่งไอการเล่นโป๊กเกอร์นี่ก็ตลกฮามากก็คือเล่นโป๊กเกอร์เลยครับก็คือเอาเอาลูกเต๋ามาทอยกัน คนละห้าลูกทอยแข่งกันประมาณนี้อ่ะแล้วก็ดูคู่ดูตองดูอะไรกันไปอ่ะถ้าเราชนะได้เราก็จะได้เงินจากชาวบ้านมา ซึ่งหลังๆเล่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เงิน เยอะเพิ่มขึ้นแล้วอันนี้เป็นวิธีการหาเงินอย่างหนึ่งนะส่วน action ทำนองที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าเข้าไปเราจะได้ skill เพิ่มประมาณนี้ skill ของ Witcher แบบเข้าไปได้ค่าปรุงยาเพิ่มขึ้นเข้าไปได้ค่า combat เพิ่มขึ้น ประมาณนี้ครับอันนี้คือ action ที่เราเข้าไปทำได้หรือเข้าไปแบบ โละโละการ์ดออกจากกองแกนกลางได้ประมาณนี้เหมือนแบบเราไปตัดการ์ด เพราะว่ามันเป็น deck building เนอะมันจะมีต้องมีตลาดกลางอยู่อะไรเงี้ยคนเขาก็จะมาแย่งตลาดกลางกันเราก็เข้าไปตัดตัดตัดออกอ่ะประมาณนี้คนเล่น deck building ก็จะรู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหมอ่ะต้องแท้ต้องตัดประมาณนี้ครับนี่คือ action ตอนเข้าเมืองอันนี้เป็น phase แรกนะ พอเข้าสู่ช่วงที่สองเนี่ยช่วงที่สองเนี่ยจะมีอะไรให้เลือกทำเยอะมากแล้วเช่นถ้าเรายืนอยู่กับ monster ในพื้นที่นั้นน่ะเราสามารถเลือกที่จะขอ battle สู้กับ monster ได้อย่างเช่น monster level หนึ่งเนี่ยเลือดมันจะขึ้นมาที่สิบสอง monster level ต่อๆไปมันก็จะเฉลี่ยประมาณสิบสาม สิบห้าอะไรเงี้ยยันขั้นสุดยอดก็จะแบบน่าจะสิบแปด สิบเก้าอะไรประมาณนี้อ่ะสมมติว่าสู้กับ monster level หนึ่งก่อนที่เลือดแค่สิบสองเราก็จะหยิบกอง monster เป็นปึงมาครับแล้วเราก็นับใบออกมาสิบสองใบเท่านั้นเพราะตามเลือดของมันและ random สับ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 แล้วเราก็ รวบ deck รวบ deck ที่เราเอามาเดินเอาอะไรมาเงี้ยที่อยู่ในกองหลุมเลยเนี่ยเอามารวบแต่เรายังเก็บมือเอาเอาไว้อยู่นะอ่ะแล้วเราก็เอาทำการต่อสู้กับ monster เลย โดยที่ monster จะเปิดการโจมตีกับผู้เล่นก่อนเสมอถ้าคุณไม่ได้แกะเบาะแสมานะเวลา monster จะโจมตีจะให้ผู้เล่นคนอื่นน่ะเลือกว่าให้เปิดเทคล่างหรือ text บนเพราะว่าการ์ดของ monster จะมี text ล่างกับ text บนซึ่งเทคจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นข้างบนอ่ะมันจะหนักไปทางโจมตีอะไรเงี้ย monster ตีทีสามแผลสี่แผลประมาณนี้หรือข้างล่างจะเป็นแบบเทคพิเศษอะไรประมาณนี้ที่แบบเจ็บตามคูณบาบาบาหรือลดค่า stat ของ Witcher ได้แต่บางทีก็อาจจะสับกันนะอ่ะให้ผู้เล่นคนอื่นอ่ะลุ้นกันเอาเออมันก็ฮาดีเนาะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดให้คนอื่นมาแกล้งเราประมาณนี้พอ monster ตีเราเสร็จก็จะเข้า combat ต่อสู้ของ Witcher โดยที่ Witcher ก่อนจะเริ่มต่อสู้อ่ะสามารถ เอ่อเปิดการใช้งานพวกการ์ดน้ำยาได้จะมีน้ำยาต่างๆของ Witcher เช่น ทำ damage กับ monster เลยหนึ่ง damage ตานี้เราเล่นการ์ดไม่ได้หรือแบบ ใช้ stack พิเศษเล่นการ์ด combo ใบอื่นได้ประมาณนี้หรือถ้าการ์ดเราหมดมือก็จะแบบจั่วสองได้เลยจุดสนุกจุดมันของเจ้าเกม Witcher เนี่ยก็คือ combat การต่อสู้ครับ ตอนนี้ Witcher ทำการ combat ต่อสู้กันเนี่ยเราจะเอาการ์ดเอามาเรียงกันเป็นสีสีคือว่าการ์ดอ่ะมันจะเขียนไว้ว่าอ่ะสมมติผมเล่นสีชมพูมันเขียนว่าสอง damage พอครั้งต่อไปอ่ะมันจะเขียนพ่วงมาแล้วว่า ถ้าคุณเล่นการ์ดสีเหลืองได้อ่ะ มันจะบวกอีกสอง damage แล้วการ์ดสีเหลืองวันนั้นเขียนว่าถ้าเล่นการ์ดสีเขียวอีกบวกอีกหนึ่ง damage เราก็จะเล่น combo ไปเลยครับสีม่วงสีเหลืองสีเขียวประมาณนี้เวลาเราแปะเราโยนเราก็โยนกันเป็นสี combo เลยครับ damage มันก็จะออกมาผมสมมติว่าผมรวมกันตีกันไปห้า damage ผมก็เปิดกองทิ้งของ monster ไปเลยห้าใบประมาณนี้ monster ก็จะหายไปแล้วครับห้าใบมันก็จะเหลือเจ็ดใบพอ Witcher โจมตีเสร็จก็จะกลับไป phase ของ monster ตีกลับมาหาเราต่อครับคือเราจะต่อสู้กันไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายหรือแพ้จากไปถ้า Witcher แพ้ขึ้นมาเขาจะต้องแบบได้รับความเหนื่อยล้าก็คือตาหน้า การ์ดบนมือเขาจะลดลงหนึ่งใบถูกไหม แล้วตัว monster อ่ะมันก็จะหนี แต่ว่าในการต่อสู้ครั้งหน้าของเราอ่ะเราจะได้ ฆ่าแกะรอยมันมาสามารถจะทำให้เราอ่ะสามารถโจมตี monster ก่อนได้อ่ะก็คือเป็น first ในการโจมตีนั่นแหละแต่ถ้าเรากำจัด monster ได้เลยอ่ะ เราก็จะ ได้ trophy จาก monster มาอ่ะแล้วคะแนนเราก็จะขึ้นหนึ่งด้วยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการต่อสู้กับ monster นะครับต่อมาจบเรื่อง monster แล้วใน phase ที่สองเนี่ยทำอะไรต่อได้อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ explore ครับอ่ามันคือจุดเด่นของเกม Sandbox ก็คือการค้นหาหานู่นหานี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าคือการ explore เนี่ย เวลาเราอยู่ที่เมืองต่างๆอ่ะเราทำการ explore ได้โดยที่จะมีให้เลือกสองอย่างครับก็คือ สำรวจ สำรวจในเมืองหรือสำรวจนอกเมืองอันนี้ก็เราจะเป็นคนเลือกเองนะจากนั้นผมเลือกว่าสำรวจ ในเมืองแล้วกันผมก็จั่วมาและให้ผู้เล่นคนข้างๆอ่ะอ่านเนื้อเรื่องให้ฟัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจะเล่ามาทำนองแบบว่าเอ้ยตอนเนี้ย มีแก๊งพระขี้เมาเดินมา เดินหน้าบึ้งมาหาคุณเลยแล้วก็พูดคุยกับคุณว่าคุณมาตามหาใครจากนั้นเขาก็จะให้เลือกครับว่าตอบข้อ A หรือข้อ B เช่นข้อ A ตอบว่า เออเรามาจากสำนักนี้ ประมาณนี้ข้อ B ก็จะเป็นอีกอย่างแล้วสมมุติว่าผมตอบ A ไปผลมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับเป็นเกมแบบตอบตอบคำถามมาเนาะอ่ะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเราก็จะจะได้ของอะไรเงี้ยจะได้ของมั่งจะเสีย stack อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ผลดีผลร้ายนี่คือการ explore ครับประมาณนี้ จากนั้นพอผู้เล่นเล่นจบ phase สองเนี่ยก็จะเข้าสู่ phase สามเลยซึ่ง phase สามเนี่ยคือการซื้อการ์ดครับเวลาเราซื้อการ์ดก็จะเป็นตารางตลาดมันนั่นแหละไอ้ใบริมสุดมันก็จะถูกสุดอะไรประมาณนี้ใบหลังสุดมันก็จะแพงประมาณนี้ครับเราก็เลือกซื้อการ์ดแต่เราจะซื้อการ์ดได้แค่หนึ่งใบโดยการทิ้งการ์ดจากมือไปหนึ่งใบเพราะว่าตอนที่เราจวดตอนที่เรากำลังจะเข้า phase ซื้อการ์ดขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องทำการจั่วการ์ดสามใบก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกเลยว่าเราจะทิ้งใบไหนเพื่อซื้อใบไหนแต่เราต้องดูไว้ให้ดีๆเลยนะเพราะว่ามันจะเอาไว้เดินในตาหน้าเช่นผมจะเดินไปภูเขาอย่างเงี้ยผมเผลอไปทิ้งภูเขาแล้วซื้อแม่น้ำมาเงี้ยผมก็จะเดินไปไม่ได้ในตาหน้าก็ต้องคิดเอาไว้ให้ดีๆก่อนประมาณนี้จบ phase สามแล้วครับ พอจบเกมเนี้ยจะมีแค่สาม phase เท่านั้นพอจบ phase สามเสร็จก็เข้าตาผู้เล่นคนอื่นต่อเลยอ่ะเกมก็จะวนไปอยู่อย่างนี้ครับอ่ะผู้เล่นคนนี้เดินทำ action เล่นจะต่อสู้หรือ explore จากนั้นให้คนข้างๆอ่านแล้วก็ให้คนข้างๆบอกว่ามี choice อะไรบ้างแล้วเราก็เลือกพอเราเลือกเสร็จก็เซตได้ของแล้วเราก็เข้าไปซื้อการ์ดต่อประมาณนี้ครับ flow เกม ตัว flow เกมของเกมนี้ก็ ผมว่าเล่นสามคนกำลังดี เพราะว่า ใน action ในแต่ละตาเนี่ยก็เราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะเดินไปที่ไหนทำ action ในสถานที่นั้นแล้วไปไหนต่อประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะคิดเยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่ สิ่งที่ทำให้ผมชอบเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าจะเป็น turn ใครก็ตามอะเราอาจจะต้องแบบรอ downtime ที่นานใช่ไหมต่อในหนึ่ง turn อะแต่ว่าถ้ามีคนแบบเกิด explore ขึ้นมาสำรวจในเมืองนอกเมืองเงี้ยจะเป็นเนื้อเรื่องมาให้อ่าน ทุกคนก็เหมือนจะแบบว่าช่วยๆกันอ่านประมาณนี้แล้วก็ลุ้นฟังในเรื่องไปด้วยกัน มันก็จะเกิดความสนุกเกิดขึ้น เช่นวันนี้ มีผู้เล่นคนหนึ่งเล่นเขาจะเล่นแบบสายผจญภัยเลยสำรวจนอกเมืองก็จะเจอสัตว์ประหลาดสู้ แล้วจะมี quest แบบว่าให้เดินไปเมืองอื่นต่ออะไรประมาณนี้เขาจะเล่นแบบสายผจญภัยยาวเลย ส่วนผมเนี่ยจะเป็นสายแบบเป็นสายนักเลงหน่อย เข้าไปผมนี่จะอยู่แต่ในเมืองเข้าไปในเมืองเข้าไปบาร์อะไรเงี้ยชกต่อยกับพวกคนในเมืองแล้วก็ได้เงินแล้วก็เล่นกันแต่โป๊กเกอร์อะไรประมาณเนี้ยประมาณนี้ครับก็คือเราจะเลือกสายเล่นได้ มันก็จะไม่เบื่ออารมณ์เหมือนเราเล่นสามคนก็มีเนื้อเรื่องสามคนที่ผุดขึ้นมาเลย ส่วนที่เหลือของเกมที่ผมไม่ชอบหรือสงสัยเหรอตอนแรกๆก็ยังตะหงิดตะหงิดเรื่องแบบเรื่องทำ combo การ์ดอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เรากำลังจะมันเป็น deck building เนาะเราต้องซื้อ deck เข้าไปจัดอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเลือกสีให้ตรง แต่เราจะโจมเราจะโดนโจมตีเปิดโดนโม่กองไปอย่างเงี้ยแบบต้อง trash ออกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะคำนวณเรื่องการจัด deck ยากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเราเริ่มจะจับจังหวะได้แล้วว่าเราอ่ะควรจะเล่นสายไหนไปเป็นหลักเลย เช่นสายปั๊มเกราะสายตีหนักสาย combo ประมาณนี้เท่ากับว่าเอ้ยเรื่อง deck building และ combat การต่อสู้เนี่ยทำมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยชอบชอบมากๆเลย เพราะว่าสู้แบบลุ้นด้วย มันไม่ได้ชนะแบบว่าชนะขาดหรือเราแพ้แบบแพ้ขาดอะไรเงี้ย คือดวงมันจะแกว่งมันจะให้เลือกแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นเลย เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเราในวงอ่ะเขาก็ต้องเลือกกันว่าบนหรือล่างท่ามันก็จะไม่แกว่งกันมากทำให้แบบว่ามันพลิกแพลงกันได้ตลอดทำให้แบบการต่อสู้ของมันเนี่ยแทบจะถอดแบบออกมาจากในเกมเลย เช่นแบบผม combo สามใบบวก damage อย่างเงี้ยลำดาบฟาดหมุนหมุนหมุนเลยโอ้โหโคตรมันชนะสัตว์ประหลาดได้แบบพอดีเป๊ะฉิวเฉียดเลย ซึ่ง combat เนี่ยแม่งใช้ได้เลยโอเค ชอบมากๆ ส่วนที่เหลือที่เป็น sandbox ในการเล่นโป๊กเกอร์แล้วเนี่ยก็ถือว่าสนุกหาหาเงินได้อย่างดี แล้วก็สิ่งที่สนุกกันในวงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมี Witcher สองคนน่ะเขาท้าดวลสู้กันน่ะผู้เล่นคนอื่นน่ะที่ไม่ได้สู้กันน่ะสามารถลงเงินพนันได้ด้วยหนึ่งบาทว่าคนไหนจะชนะโคตรสนุก <laughs> ตอนนี้ก็ น่าจะพูดไปหมดแล้วเนาะสิ่งที่เจอมาในเกมนี้ก็ การเดินทางเพื่อชิงความเป็นหนึ่งว่าใครจะเป็นเจ้าแห่ง Witcher ว่าใครแบบชื่อเสียงดังสุดๆของในทวีปนี้ ที่เหลือก็อ่ะต่อมาก็จะเป็นแบบคอมเมนต์ปิดท้ายแล้วกันว่าเกมเนี้ยเออเป็นเกมที่ควรแปลไทยอย่างยิ่ง ทำไม เพราะว่าเอ่อหลายๆอย่างในเกมอ่ะมันเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะ แล้วก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาเท่าไหร่ในช่วงเบื้องต้น แต่ว่าหลักๆมาเลยหลังๆอ่ะ พอเมื่อเรา explore หาสมบัติคุย quest อะไรพวกเนี้ยมันจะแบบทำนองแบบพวก Gloomhaven เลยฮะคือเป็นเนื้อเรื่องแบบอ่านมาฟึบเลยอะไรเงี้ยถ้ามันแปลเป็นภาษาไทยหมดเนี่ยมันจะทำให้แบบคนทั้งวงอ่ะเอออ่านง่ายเข้าใจง่ายใครก็อ่านได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าแปลหลักๆอ่ะก็คือถ้าแปลแค่ตรงนี้ได้หมดก็คือโอเคมากๆ มันจะทำให้เกมแบบสนุกเวอร์ๆเลยนะ จริงๆก็ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าคนอื่นชอบบอกว่าผมอวยแต่ว่า อันนี้ผมพยายามไม่อวยอะคือผมพยายามแบบหาหาจุดที่มันแบบตังหงิดตังหงิดอยู่แต่มันก็ไม่ได้อะมันโอเคของมันอยู่แล้วไอ้ไอ้เกมเนี้ยส่วนที่เหลือเหรอเรื่อง deck building ต่อสู้โอเคใช้ได้สำรวจโอเคใช้ได้ธีมเกมธีมเกมผมมองว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกม The Witcher เลย หรือไม่เคยดูซีรีส์มาเลยนะ คือเกมเนี้ยจะเป็นเกมธีมอะไรก็ได้แหละเออเพราะว่าระบบ gameplay ของมันทำมาค่อนข้างโอเคมากแล้วก็คือสนุกใช้ได้เลย แต่พอยิ่งเป็นธีม The Witcher ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้คนที่เล่น The Witcher อินเข้าไปอีก แล้วถ้าคนที่ไม่เคยเล่นหรือเคยดู The Witcher อ่ะ คุณยังไม่ต้องคิดมากแค่คิดว่าคุณเข้าไปในโลกแฟนตาซีกระโดดเข้าไปในโลกนั้น แล้วก็มีคนอ่านในเรื่องให้คุณฟัง คุณก็จะแบบซึมซับวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนในเมือง หรือเรื่องสัตว์ประหลาดเรื่องลับอะไรมากขึ้น มันทำให้แบบเออคุณเข้าใจง่ายอ่ะดีไม่ดีอาจจะทำให้คุณอยากไปซื้อเกมคอนโซลเล่น หรือว่าไปหาซีรีส์ดูก็ได้เพื่อความอินที่เพิ่มขึ้น เท่ากับว่าเรื่องธีมที่มันเป็น The Witcher เนี่ยถือว่าไม่เป็นไรอ่ะก็คือใครจะเข้ามาเล่นก็ได้เกมเนี้ย ผมว่าให้ระดับ weight ในการเล่นของมันอะ weight ในการเล่นของมันส่วนตัวนะ ผมให้ประมาณ สองจุดห้า ก็น้อยไปนะ เพราะว่ามันดูเหมือนจะเข้าใจง่าย แต่ว่าความลึก replayability อ่ะมันค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพราะว่าด้วยความเป็น sandbox แล้วเราจะเดินไปไหนก็ได้อะเราจะต้องคำนวณเอาไว้เยอะมากว่าตาเนี้ยเราจะไปฟาร์มการ์ดเราจะไปเก็บเงินอะไรเงี้ยค่อนข้างจะคิดสูงอยู่เพราะมันต้องแข่งกันตัดกับ Witcher คนอื่นอีก เพราะฉะนั้น ผมให้ประมาณ สองจุดแปด ดีไหม อ่ะ สองจุดแปด แล้วกันกลางๆ เพราะว่ามันมีเรื่องเทคในเรื่องที่มันต้องเข้ามาอ่านด้วย ส่วนที่เหลือเหรออืมผมมองว่าในความเป็น gateway ตัดออกไป มันคือเกมสำหรับ board gamer โดยแท้ไหม board gamer ระดับกลางๆ ที่แบบถ้าคุณเล่นบอร์ดเกมมาระดับหนึ่งก็สามารถกระโดดเข้ามาเล่นได้ เพราะว่าไม่นั้นคุณจะงงว่าคุณจะต้องแบบไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคุณจะเดินไป ตรงๆทำอะไรแบบเล่นโป๊กเกอร์ไปวันๆตี monster ก็ไม่ชนะเก็บการ์ดไปงั้นอะไรเงี้ยคือคุณจะไม่มีจุดหมายเลย ถ้าคุณวางแผนของคุณมาได้เนี่ยคุณจะมีจุดหมายในการเล่นแล้วคุณจะสนุกกับเกมนี้มากๆ นั่นก็คือความสนุกของเกมนี้ครับ The Witcher Old World ต่อไปก็เดี๋ยวรอดู กล่องจริงๆของ Kickstarter มาละกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัว All In ที่แบบมีตัวเสริมอีกประมาณ สาม กล่องพร้อมกับโหมดโซโล่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ spoil ว่ามีไอ้นี่ด้วยเนาะ จะเล่นได้ หก คน มีโรงเรียนแมนติคอร์เพิ่มเพิ่มเข้ามาอีก ประมาณนี้ครับ Call of CoonCoon ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ